สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยครับวันนี้มาเจอกับเพื่อนๆในค่ำคืนของวันที่ 29 มิถุนายน 2564 ฮะ เรายังคงจะมาตามติดนะครับในความเคลื่อนไหวต่อเนื่องจากทางฝากฝั่งของ Yamaha หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็เกิดข่าวใหญ่ขึ้นนะครับก็ได้คุยได้เล่ากันไปได้วิเคราะห์กันไปแล้วนะใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ไปติดตามดูย้อนหลังได้นะครับสำหรับเรื่องราวของ ท็อปกันฮะมาเวอร์ริค บีญาเลสหมายเลข 12 ที่เรียกว่าขอยุติบทบาทการทำงานร่วมกันนะครับก็โบกมือ bye bye กับทางต้นสังกัดยามาฮ่ากันไปแล้วเนี่ยหลังจากที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ปี 2017 แล้วก็อยู่ไม่ครบเทอมเสียด้วยสิฮะก็ต้องมีการฉีกสัญญาเกิดขึ้น แน่นอนนะฮะว่าประเด็นของทั้งสองฝั่งสองฝ่ายเนี่ยยังไม่จบสิ้นอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเราจะต้องตามต่อว่าเขาจะเอายังไงดีระหว่างท็อปกันเนี่ยจะไปสิ้นสุดจุดหมายปลายทางที่ทีมไหนอย่างไรหรือแม้กระทั่งยามาฮ่าเนี่ยฮะจะมีใครเข้ามาทดแทนอะไรเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องลุ้นต้องตามกันต่อไป แน่นอนนะฮะว่าผลของ แรงกระเพื่อมจากข่าวนี้เนี่ยมันอาจจะส่งไปถึงหลายๆคนหลายๆทีมเลยทีเดียวนะฮะมันมีผลกระทบหรือว่าอาจจะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงหรือเปล่าซึ่ง หนึ่งในสิ่งที่อาจจะมีผลนะผมจะนำมาเล่าในคืนนี้นั่นก็คือ SRT Yamaha หมายเลข 21 ครับฟรังโก มอร์บิเดลี่นะฮะหรือว่าแฟรงกี้เนี่ยก็แน่นอนนะฮะว่าเขาเป็นนักแข่งที่โชว์ผลงานให้กับ Yamaha ได้อย่างสวยสดงดงามในปีที่แล้วกับตำแหน่งรองแชมป์โลกกับชัยชนะถึง 3 ครั้งนะครับ ในปี 2020 นั่นก็คือเป็นผลงานที่เรียกว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าโอ้โห ผลงานระดับนี้เนี่ยน่าจะขึ้นมาทีมใหญ่น่าจะถูกผลักดันหรือว่าน่าจะมีการ support ที่ดีกว่านี้หรือเปล่าซึ่งแน่นอนนะฮะว่าทุกคนน่าจะทราบกันดีแฟรงกี้เองเขาพยายามดิ้นรนนะที่จะขอให้ Yamaha เนี่ยมอบรถสเปคล่าสุดให้กับเขาซึ่งใน 4 คนของ Yamaha เนี่ยแฟรงกี้เป็นคนเดียวนะครับที่ไม่ได้ใช้รถในสเปคล่าสุดสเปคโรงงานเพราะว่าเขาได้ใช้รถสเปคปีเก่าในขณะที่ Yamaha 3 คนก็คือทั้งท็อปกันทั้งแฟบทั้งรอสซี่เนี่ยได้ใช้สเปคล่าสุดนะฮะ สิ่งนี้อาจจะทำให้หลายๆคนรู้สึกไม่พอใจแทนนะครับหลายๆคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางว่า Yamaha นี่ไม่แฟร์เลยทำแบบนี้เนี่ย จริงอยู่นะครับว่าเหตุผลเนี่ยมันอาจจะฟังขึ้นนั่นแหละอาจจะบอกว่าเป็นในเรื่องของงบประมาณเป็นในเรื่องของ ติดเรื่องของสัญญาเป็นในเรื่องของอยากจะได้ข้อมูลที่ไว้เปรียบเทียบตัวเก่าตัวใหม่ก็แล้วแต่จะสรรหามาหรอกนะครับถ้าเขาจะไม่ให้สักอย่างเนี่ย ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนี่ก็น่าจะประมาณ4 ครั้ง 5 ครั้งเป็นอย่างต่ำนะครับที่ มีการดิ้นรนขอสเปค รถนะครับก็เป็นการผลักดันจากตัวของบอสใหญ่ของ SRT นะฮะรัสลันลาซาลี่เนี่ยก็พยายามที่เข้ามาคุยกับ Yamaha แล้วถึงขนาดว่าแฟรงกี้เองก็มีการออกมาพูดนะครับจะบอกว่าขู่ก็คงจะถูกต้องอยู่เหมือนกันนะ ว่าปีหน้านี่ไม่ได้แล้วฮะปีหน้าเขาจะต้องได้สเปคโรงงานไม่งั้นเนี่ยเขาอาจจะพิจารณา เขาอาจจะพิจารณาทีมอื่นที่เรียกว่าจะสามารถที่จะให้รถสเปคล่าสุดกับเขาได้ เพราะอะไรฮะเพราะว่าหนึ่งเหตุผลที่ปีหน้าเนี่ยมันอาจจะไม่มีกฎเรื่องของการแช่แข็งสเปคเครื่องยนต์ครับ เพราะว่าเรื่องของผลกระทบโควิดเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะผ่านพ้นไปแล้วล่ะในปีนี้คิดว่านะ ปีหน้าน่าจะมีการพัฒนาอย่างเต็มสูบ ดังนั้นถ้าเกิดว่าแฟรงกี้ไม่ได้สเปคโรงงานเนี่ย อันนี้โอกาสที่เขาจะล่ำลาไปจากยามาฮ่าเนี่ยมันก็มี จริงอยู่นะครับแม้ว่าใจเขาเนี่ยเขายังอยากจะอยู่กับยามาฮ่านั่นแหละแต่มันมีเงื่อนไขว่าขอสเปคโรงงานให้ผมได้ไหม นะครับตรงนี้ แล้วก็ในปีนี้นะครับกับครึ่งทางที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าเป็นปีที่ไม่ค่อยสวยงามสำหรับอดีตรองแชมป์โลกอย่างเขา เพราะว่า อาจจะเป็นในส่วนของการเซตรถที่ไม่ลงตัวในต้นฤดูกาล อาการบาดเจ็บนะครับอาการบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้ลงในสนามอย่างนี้อย่างล่าสุดนี้ก็พลาดพลั้งการลงสนามไปแล้วก็ไปเอาดึงเอากาเลเกอร์รอมาลงแทนเนี่ย ทำให้คะแนนของแฟรงกี้รู้สึกว่าจะอันดับจะไม่ดีเอามากๆนะครับเมื่อเทียบกับผลงานในปีที่แล้วเนี่ย ดังนั้นมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากพอสมควรกับครึ่งแรกเนี่ย มันก็เลยอาจจะมองว่าการที่ท็อปกันไม่อยู่ในยามาฮ่าแล้วเนี่ย เราอาจจะมองว่าที่เบอร์หนึ่งนะครับน่าจะเข้าวินมาเนี่ยคนที่จะมาจับคู่กับแฟบน่าจะเป็นเขาไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาจับคู่กับแฟบแน่นอนว่าเขาจะได้ใช้สเปคโรงงานสมใจ นะฮะ แต่ทุกคนก็อย่าลืมนะครับว่าเหตุการณ์ใน SRT ในตอนนี้กับพ่อหมอวาเลนติโน รอสซี่เองจะบอกว่าตอนนี้โอกาสสูงนะครับที่จะทำ2อย่าง สำหรับรอสซี่นะครับซึ่งมันมีผลเกี่ยวข้องกับแฟรงกี้แน่นอน โอกาสแรกก็คือเขาอาจจะ retire ในฐานะการเป็นนักแข่ง MotoGP เพื่อไป รับหน้าที่บอสอย่างแบบว่าเป็นการเป็นงานสักทีหนึ่งนะครับ จะได้ไม่ต้องคิดมากนี้ก็ไปบริหารจัดการทีม นั่นก็คือไม่ได้อยู่ใน SRT แล้วล่ะถ้าเกิด retire นะฮะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นก็คือจบฤดูกาลนี้ก็จบเลยอันนี้ถามว่ามีโอกาสไหมก็ ถือว่ามีโอกาสอยู่ครับ เพราะรอสซี่ด้วยวัย 42 ปีหน้าเขาก็จะ 43 แล้ว ด้วยผลงานด้วยอะไรที่มันอาจจะไม่ตามเป้าของเจ้าตัวเท่าไหร่นักในครึ่งแรกที่ผ่านมานะฮะแล้วอย่าลืมว่ารอสซี่เองก็โอกาสหนึ่งที่จะมีก็คือเขาจะต้องออกจาก SRT เนี่ยแน่ๆล่ะอันนี้ยิ่งเป็นโอกาสที่เป็นไปได้สูงกว่าการ retire คือการ retire เนี่ยอาจจะสูงก็จริงนะครับแต่มันไม่ปิดตายไง มันยังมีชนะติดหลังรอสซี่อยู่ก็คือตอนนี้ Vr46 ของเขาเนี่ย ก็ไปจับมือกับดูคาติแล้วก็ ทางเจ้าชายนะครับที่เป็นเจ้าของอารัมโก้นะครับเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่ผู้สนับสนุนหลักของทีมเนี่ยก็พยายามอยากจะได้ moment ที่ว่าพี่กับน้องนี่ขับร่วมกัน อยากจะให้รอสซี่เนี่ยไปขับคู่กันกับทีมใหม่นะครับ ใน MotoGP ปีหน้าหรือจะเป็นสัก2ปี3ปีได้ยิ่งจะดีอะไรทำนองนั้น อันนี้ก็เป็นแชมป์ที่หลังรอสซี่ที่รอสซี่ จะต้องออกจาก SRT เนี่ยผมว่าน่าจะ 100% แล้วล่ะคิดว่าตอนนี้นะฮะน่าจะคาดหวังผลได้ขนาดนั้นเลยแต่จะ retire หรือเปล่าเนี่ยอันนี้มันยังไม่ชัวร์แม้เจ้าตัวจะออกมาพูดถึงว่ามันคงยากอยู่กับการที่จะลงแข่งทั้งในยามาฮ่าและทั้งในดูคาติในปีหน้าเนี่ยแม้เจ้าตัวจะชิ่งออกตัวมาก่อนแล้วก็ตามเนี่ยแต่มันก็อย่างที่ผมบอกไปฮะมันมีหลายปัจจัยที่มีผลจะทำให้รอสซี่เขาหนักอกหนักใจในการตัดสินใจจะอยู่ต่อในปีหน้า ดังนั้นถ้าไม่มีรอสซี่ใน SRT แฟรงกี้ก็จะถูกดันขึ้นไปเป็นมือหนึ่ง พอไปเป็นมือหนึ่งเขาก็จะได้ใช้รถสเปคโรงงานสมใจอยาก ทีนี้มันก็จะแยกเป็นประเด็นต่อมาก็คือ ก็ต้องไปมองว่าเขาเนี่ยต้องการแค่รถสเปค เดียวกันกับโรงงานสเปคล่าสุดแต่จะอยู่ในทีมไหนก็แล้วแต่เขาต้องการแบบนี้ไหม ถ้ามันเป็นอย่างนั้นสถานการณ์เขาจะคล้ายๆโยฮันซาโก้ ซาโก้เองก็มี moment ที่อยากขึ้นทีมใหญ่ครับ ถือว่าเอาเป็นเป้าหมายหลักๆของตัวเองว่า ผมจะต้องต่อสู้เพื่อ5อันดับแรก เพื่อที่จะได้มีสิทธิ์มีรายชื่อขึ้นไป เรียกว่าถูกพิจารณาให้เข้าในทีมใหญ่ แต่ไปไปมามาดูคาติก็เลือกที่จะเรียกว่าจ่ายรถสเปคเดียวกันให้กับ4คันทั้งในทีม Factory แล้วก็ทีม Pramac เลยกลายเป็นว่าซาโก้ก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรมากมายแล้วก็คือ happy ดีนะครับกับ Pramac ที่นี่เพราะว่าสเปครถเนี่ยก็เป็นสเปคเดียวกัน ดังนั้นสถานการณ์ตรงนี้แฟรงกี้เขาจะยอมรับไหมว่า ไม่ได้ละผมจะต้องขึ้นทีมโรงงานเท่านั้น ต่อให้ได้ใช้รถสเปคลงเดียวกันสเปคโรงงานล่าสุดก็จริงเนี่ยแต่ไม่พอหรอก เนี่ยผมอยู่กับยามาฮ่ามาตั้งหลายปีดีดักแล้วเนี่ยผมต้องได้ขึ้นไป เขาจะคิดอย่างนี้ไหมถ้าเขาคิดอย่างนี้ไปมันก็ ผมว่ามามองมาพิจารณาแล้วเนี่ย มันก็จริงอยู่ครับอาจจะมีสัญญาที่ผูกติดกับทาง SRT ต้นสังกัดอยู่ปีหนึ่งแฟรงกี้ต้องขับให้กับ SRT ปีหนึ่งนะครับในปีหน้า แต่โอกาสที่ถ้าเกิดว่ายามาฮ่าเขาอยากได้จริงๆหมายถึง Yamaha Factory นะเขาสามารถที่จะดึงที่จะโยกย้ายได้ ในส่วนของตรงนั้นนะครับสามารถจะพลิกแพลงได้ ซึ่งงานก็จะกลับมาเข้า SRT อีกครั้งหนึ่ง จะกลายเป็น SRT ก็ต้องไปควานหา นักแข่งดาวรุ่งขึ้นมา อันนี้มันจะประสบความสำเร็จเหมือนกับในปีแรกที่พวกเขาทำอย่างในปี 2019 หรือเปล่านะฮะ แต่ถ้าแฟรงกี้บอกว่าไม่เป็นไรนะ Yamaha Factory จะไปดึงใครมาก็แล้วแต่นะครับอาจจะมีรายชื่อคนนั้นคนนี้เชื่อมโยงมาเนี่ยแล้วแต่ ยังไงผมพอใจแล้วถ้าได้แค่สเปคปีนี้แล้วก็ผมก็อยู่ใน SRT happy กับทีมช่างแล้วเนี่ย โอเคตรงนั้นก็ถือว่า SRT ก็โล่งใจไปอีกเปราะ ก็ยังคงมีนักแข่งที่เรียกว่าเป็นคู่บุญของทีมเนี่ยอยู่ด้วยอาจจะไม่ต้องไปวัดดวงกับนักแข่งหน้าใหม่ทั้งสองคน นะฮะ ทีนี้มันอาจจะมีความสงสัยตรงที่ว่า แฟรงกี้เนี่ย ในผลงานในแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าถ้าเทียบกันระหว่างการ support กับในโรงงานกับใน SRT เนี่ยถ้าเลือกได้ทุกคนก็อยากขึ้นทีมโรงงานทั้งนั้นแหละถ้าโดย basic มันก็จะเป็นประมาณนั้นถูกไหมครับ ถ้าเลือกได้นะ มันจะมีใครเลยฮะที่ว่าจำยอมอยู่เป็นมือสองของคนอื่นอะไรทำนองนี้ โอกาสนี้เป็นไปได้ไหมครับที่แฟรงกี้จะแบบว่ายังได้ใช้รถสเปครองอยู่เหมือนเดิม ผมว่ามันก็ยากนะ มันก็ยากถ้าเกิดว่ายังคงเป็นอยู่เหมือนเดิมเนี่ยผมว่ายามาฮ่าก็ใจดำเกินไปละ ถูกไหมครับอยู่กันขนาดนี้จริงอยู่แม้ว่าในผลงานในปีนี้เนี่ยอาจจะเรียกว่ามันดูต่ำกว่ามาตรฐานพอสมควร ถ้าวัดแค่ครึ่งแรกนะฮะแต่ครึ่งหลังเนี่ยเรายังไม่ทราบว่าแฟรงกี้เขาจะตีตื้นได้ ดีขนาดไหนอย่างไรก็ตามเนี่ย นะ แต่จะบอกไปแล้วก็คือยามาฮ่าเขาค่อนข้างเซอร์ไพรส์ไง วิธีการทำงานเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีอะไรให้เราได้ว้าวตลอดเลยใครที่เป็น FC Yamaha เนี่ยก็ต้องลุ้นกัน ก็หนึ่งในนั้นก็คือการที่ไปดึงการเกอร์รอบมาลง wild card แทนตัวแฟรงกี้ รู้ไหมฮะทุกคนว่าทางเจ้าของทีมเขาอยากได้ใครมาลงเขาไม่ได้อยากได้การเกอร์รอบนะอันนี้เป็นความต้องการของ Yamaha Factory นะฮะ ที่ไปดึงเอานักแข่ง World Superbike มาเนี่ยจริงๆลัสซันลาซารีเขาอยากจะได้ คาร์ลคาสโล พี่หนวดเราหายไปไหนฮะหลายๆคนถามผมมาว่าเอ๊ะคุณปุ้ยไม่ได้ข่าวตะหนวดเลย ตั้งแต่ลง test ในรอบเดียวนู้นที่กาตาร์นี่หายไปในกลีบเมฆเลยหรือว่ายามาฮ่าเซ็นไปดองแล้ว หลายๆคนก็พยายามจะบอกว่าแหมเขาก็ทำงานอยู่ด้วยกันนั่นแหละเขาไม่ไปไหนหรอกแค่เขาแบบว่าไม่ได้มา test official หลักเฉยๆใน เคเรสในกาตาลุญญาเนี่ยไม่เห็นเฉยๆแต่เขาก็ทำงานอยู่ตลอดแต่ทำมันก็น่าจะมีบ้างสิความเคลื่อนไหวถูกไหมฮะ ดังนั้นในตรงนี้ลาซันลาซารีก็ค่อนข้างแปลกใจในตอนแรกนะครับที่อยู่ๆไปดึงเอานักแข่ง World Superbike มาลง wild card ทั้งที่ test rider ของตัวเองก็มีเนี่ย เอาละสิฮะ อันนี้มันก็มีโอกาส ยังไงล่ะดูแบบว่าขิงๆกันอยู่เหมือนกันในแนวทางการทำงานนะ ถ้าเกิดว่าถ้าทีม Factory Yamaha เนี่ยจะไปดึงแฟรงกี้ขึ้นมาเนี่ยผมก็ว่ามันก็เป็นผลดีกับตัวแฟรงกี้นั่นแหละแต่ มันอาจจะเป็นงานน่าปวดหัวของลาซันลาซารีแกนะครับที่ โดนดึงฟาบิโอ ควาตาราโรขึ้นไปเนี่ยแกก็เสียหัวเสียไปคราวหนึ่งแล้วไง แล้วถ้าสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยจะมาดึงแฟรงกี้ขึ้นอีกเนี่ยโอ้โหนะ แล้วนักแข่งต้นสังกัดไม่ใช่นักแข่งเด็กใน control ในสังกัดของแกนะครับที่อยู่ในรุ่นเล็กรุ่นกลางนะมันก็ไม่ใช่ว่าคนที่โชว์ผลงานได้โดดเด่นอะไรมากมายนะทุกคน อันนี้ผมก็ไม่ได้ไปมีอคติกับเด็กของเขานะครับแต่ถ้าว่ากันตามตัวเลขผลงานมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนอกเสียจากว่าแกจะไปดึงคนใหม่ๆขึ้นมาซึ่งในข่าวก็คือสนใจลาอูเฟอร์นันเดส ซึ่งทาง big boss ของ KTM ก็รีบตัดไฟต้นลมนะครับก็ให้ข่าวตีกลับออกมาว่าจะไม่ปล่อยแล้วก็อาจจะมีแววว่าจะผลักดันขึ้นมาใน Tech 3เสียด้วยซ้ำเนี่ย แล้วทางโยฮันสติกเฟลนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการทีมของทาง SRT คนหนึ่งก็บอกว่าจริงๆก็ไม่อยากจะไปสร้างความสับสนความร้าวฉานอะไรให้กับระหว่าง KTM หรอกนะครับคือถ้าไม่ปล่อยก็คงจะไม่ไปดึงตัวตรงนั้นมา เห็นไหมฮะ ดังนั้นตอนนี้ถ้ามองดูแล้วเนี่ยถ้าผมวิเคราะห์มาทั้งหมดเนี่ยเหมือนแฟรงกี้เขาจะลอยตัวนะทุกคนว่าไหม มันอยู่ที่ความพอใจของเขาครับว่า เขาพอใจแค่สเปคโรงงานอย่างเดียวไหมถ้าเกิดเขาพอใจแค่ตรงนี้คือเขาลอยตัวแล้วไม่ว่ามันจะออกมายังไงก็ตามเนี่ยผมว่าโอกาสที่เขาจะได้สเปคโรงงานมันก็ยังสูงอยู่ นะฮะแต่ถ้าเขาขึ้นมาจริงๆแล้วมันจะไปประสบปัญหาอะไรกับเขาไหมก็ไม่น่าจะประสบปัญหาครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอยู่กับแฟบก็ แม้ว่าทั้งคู่จะดูไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมากมายนะครับแต่ก็ไม่มีใน2ปีนะครับที่ว่าทั้งคู่จะรู้สึกว่ามีอาการดราม่ามีอะไรกันเลยเนี่ยอันนี้เท่าที่ผมสังเกตดูนะ อาจจะมองดูไม่ได้ว่าดูหยอกเย้าดูเล่นอะไรเหมือนกับคู่หู teammate คนอื่นๆเขาแต่เรื่องปัญหาผมคิดว่าไม่น่าจะมีครับ ดังนั้นส่วนของตรงนี้เนี่ยนักแข่งนี่น่า จะดีใจแทนแฟรงกี้ได้นะครับสำหรับใครที่เชียร์หมายเลข21คนนี้ เพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าฝีมือดีขนาดนี้ถ้าจะมายังทำแบบนี้ก็ไปเลยนะฮะไป ที่อื่นก็ได้ ที่อื่นมันที่ไหนล่ะฮะ <laughs> คงจะย้ายตามอาจารย์ใหญ่ไปหรือเปล่านะ อ้าวก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับทุกคนว่านี่เป็นแค่หนึ่งในผลของผลกระทบจากเหตุที่ท็อปกันเนี่ยประกาศแยกทางกับยามาฮ่า ผมจะซอยคลิปออกมาเป็นทีละคนทีละเรื่องดีกว่าครับจะไม่พยายาม พูดประเด็นอีกประเด็น 2-3 ประเด็นให้มันยืดยาวนะครับในคลิปรายการเดียววันนี้เราก็ให้แฟรงกี้เป็นพระเอกในคลิปรายการวันนี้แล้วกันเนาะ แต่เรื่องของผลกระทบที่ท็อปกันไปตรงนี้ ระหว่างข่าวกับอาพิเลียเนี่ยมันเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดอันนี้ก็จะว่ากันอีกในคลิปนึงหรือว่ายามาฮ่ามองคนนั้นอยู่น่าจะใช่น่าจะพอเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนก็อาจจะเป็นคลิปนึงแล้วกัน สำหรับเพื่อนๆที่ไปได้ข่าวมาจากทางตรงไหนยังไงก็ตามเนี่ยสามารถที่จะมาร่วมคุยกันได้นะฮะทุกคนก็ถือว่าเอามาแลกเปลี่ยนกันแล้วกันเพราะว่าสิ่งที่ผมนำมาเล่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเบ็ดเสร็จว่ามันเป็นข้อมูลที่อัปเดตที่สุดบางทีผมอาจจะตกหล่นบ้างนะครับผมอาจจะพลาดพลั้งเพราะว่าข่าวมันมีมาค่อนข้างเร็วครับนะมันมีมาเรียกว่าผมอาจจะนั่งจัดรายการอยู่ในตอนนี้เนี่ยอาจจะมีอะไรโผล่มาอีกแล้วหรือเปล่าในประเด็นที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยดังนั้นกว่าที่ทุกคนจะได้ดูนะครับหลังจากที่ผมจัดรายการเสร็จก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยเนี่ย ดังนั้นก็ถือว่าเอา มาแลกเปลี่ยนกันนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะฮะเราให้ข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดกันไปแล้วก็เอาสิ่งที่มันถูกต้องเนี่ยมาแนะนำกันเท่านั้นเองนะทุกคนโอเคนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะฮะแม้ว่า MotoGP จะยังคงเหลือระยะเวลาอีกกว่า 5 สัปดาห์นะครับที่จะกลับมาลงสนามอีกครั้งเนี่ยแต่สุดสัปดาห์นี้เราก็ยังมีโอกาสได้ลุ้นใน Formula 1 กันอยู่หรือแม้กระทั่งโอกาสต่อไปใน World Superbike ก็อย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งห่างหายผมไปไหนนะฮะทุกคนก็อยู่กันตรงนี้ซะก่อนนะครับเดือนกว่าๆนี่แป๊บเดียวนะครับผมยังมีข่าวเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเสิร์ฟมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังอยู่แล้วก็ฝากไปติดตามผมในช่อง F1 ด้วยนะครับ F1 Thailand ใน YouTube นี่แหละแล้วก็ใน Facebook Fanpage Biker Man เพื่อชาว2ล้อทุกสายพันธุ์ลากันไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีทุกคนนะฮะ